กศน.อำเภอควนกาหลงขอสรุปการจัดกิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามนโยบายการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว ดังนี้ Good Teacher กศน.อำเภอควนกาหลงร่วมต้อนรับนางวนิดาปังเลมาปุเลาครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนในโอกาสย้ายปรับเปลี่ยนพื้นที่ปฏิบัติงานณกศน.อำเภอควนกาหลง เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการชี้แจงนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสตูล Good Place Best Chicken บุคลากรและนักศึกษากศน.อำเภอควนกาหลงร่วมกิจกรรม ห้าส เพื่อร่วมกันทำความสะอาดและพัฒนาอาคารสถานที่และร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์กศน.อำเภอกศน.ตำบลและสถาบันศึกษาปนให้มีบรรยากาศและสภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Good Activities การศึกษาขั้นพื้นฐานกศน.อำเภอควนกาหลงลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสามตำบลในพื้นที่อำเภอควนกาหลง
สนใจที่จะเรียนต่อในระดับประถมมต้นมปลายกศนอำเภอควนกาหลงเปิดโอกาสให้ท่านแล้วเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบ
จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอควนกาหลงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ คิว อาร์ Code ในหัวข้อเรื่องสุขภาพอาชีพยาเสพติด และการอ่านผ่านทาง Electronic Book นอกจากนี้ได้มีการลงพื้นที่หมุนเวียนหนังสือณบ้านหนังสือชุมชนทั้งสามตำบล Good Partnership กศน.อำเภอควนกาหลงเข้าร่วมการประชุมการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กศน.ณ ห้องประชุมอันดามันสำนักงานกศน.จังหวัดภูเก็ตร่วมต้อนรับนางสาวนรวรรณเวชธรรมผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสตูลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและแนะนำแนวทางในการปฏิบัติงานของบุคลากรกศน.อำเภอควนกาหลงณห้องสมุดประชาชนอำเภอควนกาหลงกศน.ตำบลควนกาหลงและกศน.ตำบลทุ่งนุ้ย ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษา ได้ร่วมบริจาคหนังสือกับสำนักงานกศน.จังหวัดสตูล และร่วมมอบหนังสือที่ได้รับบริจาคให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านซ่านแดง และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยูงทอง รัชประชาสรรค์อำเภอควนกาหลง ร่วมเป็นเกียรติในการต้อนรับนายสมชายเสียงหลาย รองประธานกรรมการ คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภา เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาณเขื่อนเก็บน้ำบ้านน้ำราและโรงเรียนบ้านอุดัยเจริญ อำเภอควนกาหลง เข้าร่วมการถกแถลงหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอควนกาหลง ณ บ้านพักในอำเภอควนกาหลง เข้าร่วมพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต แห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย Good Innovation กศน.อำเภอควนกาหลงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ คิว อาร์ Code และหนังสือ Electronic Book กศน.อำเภอควนกาหลงมีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการปฏิบัติงาน พร้อมสำหรับการดำเนินงานจัดการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานกศน.และมุ่งเน้นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข